สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้ต่ายพามาอัปเดตข่าวสารจากทางฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างนะคะสถานการณ์ของเกาหลีใต้เองก็ไม่ต่างจากสถานการณ์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะเพราะว่าต่างก็มุ่งเป้าหมายในสนามที่3ว่าต้องการจะเอาชนะเพื่อให้ตัวเองนั้นรอดจากการตกชั้นนะคะสื่อข่าวของทางเกาหลีใต้โดยผู้สื่อข่าวอีจองโฮนะคะได้รายงานข่าวเอาไว้ค่ะเขาเขียนพาดหัวข่าวตัวใหญ่ๆเลยนะคะว่า พวกเราจะต้องชนะอีกนัดหนึ่งเพื่อหลีกเลี่ยงการตกชั้นคู่แข่งขันในรายการ VNL สัปดาห์ที่3ยังน่ากลัวบัลแกเรียและฝรั่งเศสเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้เขาเขียนพาดหัวข่าวเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับเนื้อหาของข่าวนะคะเขาได้เขียนรายงานเอาไว้ว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้หลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2025 ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB หลังจากการลงแข่งขันทั้งหมด 8 นัดวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้เอาชนะได้เพียง 1 นัดแพ้ 7 นัดอยู่ในอันดับที่ 34 ของโลกเกาหลีใต้พ่ายแพ้ต่อเยอรมนีอิตาลีสาธารณรัฐเช็กและสหรัฐอเมริกาในช่วงสัปดาห์แรกที่จัดขึ้นที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลในเกมแรกของสัปดาห์ที่ 2 พวกเธอสามารถเอาชนะแคนาดาซึ่งเป็นทีมที่มีอันดับสูงกว่าเกาหลีใต้ไปได้ 3-2 เซตทำให้ทีมเกาหลีใต้นั้นรอดพ้นจากการแพ้รวดด้วยการเอาชนะแคนาดาในนัดนี้ แต่หลังจากนั้นทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงเบลเยียมตุรกีและสาธารณรัฐโดมินิกันทำให้แพ้รวดอีกครั้ง 3 เกมติดต่อกันณ ปัจจุบันนี้อันดับของทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ในตารางแข่งขัน VNL 2025 อยู่ที่อันดับ 17 จากทั้งหมด 18 อันดับเหนือเซอร์เบียเพียงประเทศเดียว และเขาก็ยังได้รายงานข่าวต่ออีกนะคะว่าเป้าหมายของทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายที่เหลืออยู่คือการที่พวกเขาจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงจากตำแหน่งสุดท้ายให้ได้นั่นก็คือพยายามหลีกเลี่ยงจากอันดับ 18 ให้ได้แล้วเขาก็เขียนรายงานข่าวด้วยนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลีกเลี่ยงการตกชั้นพวกเขาจำเป็นที่จะต้องเพิ่มชัยชนะให้กับตัวเองการเพิ่มชัยชนะ 1 เกมก็ถือว่าพอหายใจหายคอได้เขาเขียนรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะ และในเกมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 3 นี้เกาหลีใต้จะพบกันกับโปแลนด์ญี่ปุ่นบัลแกเรียและฝรั่งเศสการแข่งขันที่เจอกันกับโปแลนด์และญี่ปุ่นนั้นขอไม่คาดหวังแต่เราคาดหวังที่จะเอาชนะบัลแกเรียหรือไม่ก็ฝรั่งเศสให้ได้การแข่งขัน VNL ในสัปดาห์ที่ 3 จะจัดขึ้นที่เมืองชิบะประเทศญี่ปุ่นเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมเป็นต้นไป ดูไปแล้วคู่แข่งของพวกเรานั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะทีมชาติโปแลนด์ ซึ่งทีมชาติโปแลนด์นี้นำโดยกุนซือสเตฟานโน ลาวารินีจัดว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งติดอันดับ 3 ของโลก โดยโปแลนด์มีผลงานจากการลงแข่งทั้งหมด 8 ครั้ง ชนะ 7 ครั้ง แพ้เพียง 1 ครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้ และทำให้โปแลนด์นั้นรั้งอยู่อันดับ 2 ตามหลังอิตาลี ซึ่งอิตาลีนั้นอยู่ในอันดับ 1 ของตาราง VNL ในนัดที่ 2 เกาหลีใต้จะเจอกันกับทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่น ถือเป็นนัดที่ยากที่จะเอาชนะไม่ว่าจะเป็นทักษะการเล่นการเสิร์ฟการตบ ทางญี่ปุ่นเจ้าบ้านเขานั้นสามารถที่จะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอน และในทัวร์นาเมนต์นี้เขาลงแข่งไปแล้ว 8 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง มีผลงานชนะ 6 ครั้ง การแข่งขันระหว่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนั้นถือว่าจะเอาชนะด้วยยาก แต่อย่างไรก็ตามจะต้องพยายามแย่งเซตจากทีมญี่ปุ่นให้ได้ เขาเขียนรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะและหลังจากนั้นเนื้อหาของทางเกาหลีใต้ค่ะ เขาก็ได้เขียนเพิ่มเติมว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ยังเหลือเกมการแข่งขันกับบัลแกเรียและฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเป็นชาติที่เกาหลีใต้จะตั้งเป้าหมายที่จะเอาชนะให้ได้ บัลแกเรียอยู่ในอันดับที่ 13 ของโลกมีผลงานจากการลงแข่ง 8 ครั้งคือชนะ 3 แพ้ 5 อยู่ในอันดับที่ 13 ของตาราง VNL ส่วนฝรั่งเศส ซึ่งคุมทีมโดยเซซ่ากอนซาเลสทำผลงานในการลงแข่งทั้งหมด 8 ครั้ง ชนะ 3 แพ้ 5 อยู่ในอันดับที่ 11 ของตาราง VNL ปีนี้ ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ซึ่งเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยอย่างเชื่องช้า ไม่สามารถแข่งขันบนเวทีโลกได้ ในขณะเดียวกันมีความทรงจำว่าการแพ้ทั้ง 12 นัดในการแข่งขัน VNL ปี 2022 และปี 2023 ในการแข่งขันช่วงที่ผ่านมา เกาหลีใต้สามารถเอาชนะไทย และรอดพ้นจากการแพ้รวด 30 นัด จากนั้นเกาหลีใต้เอาชนะฝรั่งเศสทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้รอดพ้นอันดับสุดท้ายอย่างหวุดหวิด อยู่ที่อันดับ 15 จากทั้งหมด 16 ประเทศ สื่อของเกาหลีใต้ยังรายงานต่ออีกนะคะว่าแม้ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้จะพลาดชัยชนะในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ที่จะทำการแข่งขันที่ญี่ปุ่นในเดือนหน้านี้นะคะก็ยังถือว่ามีโอกาสอยู่ใน VNL ถ้าหากเซอร์เบียยังรั้งตำแหน่งท้ายตารางแพ้ 4 เกมที่เหลือพวกเขาก็ยังสามารถอยู่ใน VNL ได้ซึ่งคู่ต่อสู้ของเซอร์เบียนั้นก็จะประกอบไปด้วยสาธารณรัฐเช็ก อิตาลี เบลเยียม และตุรกีตามลำดับ ดังนั้นเราต้องมาลุ้นผลการแข่งขันว่าเซอร์เบียจะมีผลงานในการแข่งขันสัปดาห์ที่ 3 นี้อย่างไร แฟนวอลเลย์บอลเตรียมเอาใจช่วยทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ ดูว่าปีนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้จะได้อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของตาราง VNL นี่ก็คือการรายงานข่าวของสื่อจากทางฝั่งเกาหลีใต้นะคะ เขาก็มีความหวาดกลัวที่จะตกชั้นเหมือนกันค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเขาอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกซ้อมอย่างหนักค่ะ เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับคู่ต่อสู้ และเขาก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเป้าหมายของเขานั้นต้องการที่จะเอาชนะทีมชาติใดทีมชาติหนึ่ง นั่นก็คือฝรั่งเศสหรือไม่ก็บัลแกเรียนั่นเองค่ะ มันจะทำให้เขานั้นมีโอกาสหลุดพ้นจากการตกชั้น VNL ในปีนี้ค่ะ เอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลไทยได้รับชมรับฟังแล้วนะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างแล้วทีมชาติไทยของเราล่ะมีความหวังที่จะเอาชนะทีมใดได้บ้างนักกีฬาของเราเป็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ